แห่ชมเจสซี่ กิรณารองหนึ่ง MUT ไม่ได้ใช้เงินสักบาท แม้จะไปไม่ถึงมงกุฎและสายสะพาย Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม แต่ต้องบอกเลยว่าเจสซี่ กิรนา จัสมิน ชูเธอ ต่างได้ใจแฟนนางงามไปไม่น้อย และต้องขอแสดงความยินดีที่เธอได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งรองอันดับหนึ่ง Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม เท่านั้นไม่พอเจสซี่ยังได้คว้าอีกสี่รางวัลพิเศษ ล่าสุดเจสซี่ได้ให้สัมภาษณ์กับคุณซาร่าอาสาลีแคปว่า เธอขอนำเงินจากรางวัลพิเศษต่างๆ ที่เธอได้มาหารแบ่งเพื่อมอบให้เพื่อนๆนางงามคนอื่นด้วย เพราะเธอถือว่าพวกเราทุกคนทำกิจกรรมร่วมกันมา และเพื่อนนางงามหลายๆคนมาจากต่างจังหวัด ต้องออกค่าชุดเองประกวดเสร็จขึ้นรถทัวร์กลับบ้านเลย เจสซี่เล่าว่าได้บอกเพื่อนๆนางงามไปแล้วว่าเดี๋ยวเราเอาเงินมาใช้ด้วยกันนะ จากนั้นเธอวางแผนจะพาเพื่อนๆไปดินเนอร์ทานของอร่อยๆกัน เพราะการประกวดจบแล้วอาจไม่ได้มีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันอีก